สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง AutoNexus Reviews Welcome BACK วันนี้ เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับรถ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นที่จับตามองในตลาดโลกนั่นก็คือ Ford Territory ปี 2026 รุ่นนี้ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ที่กำลังมองหารถครอบครัวอเนกประสงค์ที่มาพร้อมทั้งความหรูหราเทคโนโลยี ล้ำสมัยและสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือระดับบอกได้เลยว่าคันนี้ เป็นการผสมผสานระหว่างดีไซน์สปอร์ตความสะดวกสบาย และความคุ้มค่าได้อย่างลงตัว เริ่มจากงานออกแบบภายนอกของ Ford Territory 2026 ที่ต้องบอกว่า มีความโดดเด่นมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัดด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์ bold design ที่สะท้อนถึงความแข็งแกร่งและบึกบึนเสริมด้วยชุดไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่มีเส้นสายคมชัดมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ลุคทันสมัย และดูหรูหราในเวลาเดียวกันเส้นสายด้านข้างของตัวถังถูกออกแบบให้มีความโค้งมน แต่ยังคงไว้ซึ่งเส้นคมที่สะท้อนความเป็นรถสไตล์ SUV อย่างแท้จริงหลังคามีความลาดเอียงเล็กน้อย เพื่อช่วยในด้านอากาศพลศาสตร์ ล้ออัลลอยขนาดใหญ่แบบหลายก้านที่มาพร้อมงานขัดเงาโครเมียมช่วยเพิ่มภาพลักษณ์ความพรีเมียม และเมื่อมองจากด้านท้ายเราจะเห็นไฟท้ายเลดแบบใหม่ ที่มีการเชื่อมต่อกันเป็นเส้นยาวตลอดแนวกว้างของตัวรถให้ความรู้สึกแข็งแรง และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสารของ Ford Territory 2026 จะสัมผัสได้ทันทีถึงบรรยากาศที่ทันสมัยและสะดวกสบายวัสดุภายในถูกเลือกใช้ด้วยความพิถีพิถันเบาะหนังคุณภาพสูงที่มีการเดินตะเข็บอย่างประณีตเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าหลายทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศและอุ่นเบาะหลังให้พื้นที่กว้างขวางเหมาะสำหรับครอบครัวหน้าจอ infotainment ขนาดใหญ่กว่า 12 นิ้วแบบสัมผัสรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายอีกทั้งยังมีระบบสั่งงานด้วยเสียงที่พัฒนาให้ตอบสนองได้อย่างเป็นธรรมชาติ แผงหน้าปัดเป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับการแสดงผลได้ตามสไตล์ผู้ขับระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงจากแบรนด์ระดับพรีเมียมที่ให้มิติของเสียงรอบทิศทางทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความบันเทิงและความผ่อนคลาย ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Ford Territory 2026 มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่มากมายไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ พร้อมตรวจจับคนเดินถนนระบบแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมช่วยประคองพวงมาลัยระบบตรวจสอบจุดบอดรวมถึงกล้องรอบคันความละเอียดสูงที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจทั้งการขับ ในเมืองและการเดินทางไกลเทคโนโลยีเหล่านี้ ช่วยยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยให้สูงขึ้นอย่างชัดเจน ด้านสมรรถนะ Ford Territory 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์จ 1.8 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 190 แรงม้า และแรงบิดกว่า 320 นิวตันเมตรทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดแบบ Dual CLUTCH ที่ให้อัตราเร่งตอบสนองทันใจ และราบรื่นระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อน4ล้อ อัจฉริยะที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติโหมดสปอร์ตหรือโหมดออฟโรดก็พร้อมลุยได้ทุกสภาพเส้นทางช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ ให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความมั่นคงในการเข้าโค้ง พวงมาลัยไฟฟ้าแม่นยำช่วยให้การขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกลเต็มไปด้วยความมั่นใจ สิ่งที่หลายคนให้ความสนใจไม่แพ้กันก็คือเรื่องของราคา Ford Territory 2026 ถูกวางตำแหน่งให้เป็น SUV ระดับกลางที่เข้าถึงได้ง่ายเมื่อเทียบกับคู่แข่งใน segment เดียวกัน โดยราคาจำหน่ายในตลาดต่างประเทศเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 1.2 ล้านบาท และหากเป็นรุ่นท็อปที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และอุปกรณ์ครบครันราคาจะขยับขึ้นไปอยู่ที่ราว 1.5 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์หรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัย และสมรรถนะที่ไว้ใจได้ สรุปแล้ว Ford Territory 2026 ถือเป็น SUV ที่ตอบโจทย์ครบทุกด้านสำหรับคนที่มองหารถครอบครัวที่ไม่เพียงแค่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันแต่ยังสามารถสร้างภาพลักษณ์ที่หรูหรา และโดดเด่นได้ในทุกสถานการณ์ภายนอก มีความสปอร์ตและหรูหราภายในกว้างขวางและอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีสมรรถนะเครื่องยนต์ และช่วงล่างที่มั่นใจพร้อมระบบความปลอดภัย ระดับสูงทั้งหมดนี้มาพร้อมกับราคาที่สมเหตุสมผลทำให้ Ford Territory 2026 เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในตลาด SUV ปีนี้ และนี่ก็คือรีวิวฉบับเต็มของ Ford Territory 2026 จากช่อง AutoNexus Reviews หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อที่จะไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ ที่เราจะนำมาอัปเดตให้ชมกันอีกในอนาคตขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ